สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ รัฐบาลให้ตรวจผลการลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐนะครับ สำหรับผู้อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่มีอายุ หกสิบ ปีณวันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด หรืออายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก่อน สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ครับ ใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้แล้วก็ตรวจผลการลงทะเบียน ด้วยแอปทางรัฐว่าได้รับสิทธิ์เงินหมื่นหรือไม่นะครับ ใครได้รับสิทธิ์นะครับ ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลัก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับผู้สูงอายุที่ได้รับเงินหมื่น สำหรับผู้ที่ตรวจผลทางแอปทางรัฐแล้วได้รับสิทธิ์นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็อย่าลืมผูกพร้อมเพย์ บัญชีธนาคารกับเลขประชาชนให้แล้วเสร็จภายในไม่เกิน ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด ด้วยนะครับ ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ตรวจผลแล้วได้รับสิทธิ์ผ่านนะครับ แม้ว่าจะผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด หากผูกบัญชีพร้อมเพย์ช้ากว่านี้ เขาก็ยังมีการโอนซ้ำให้นะครับ คือใครที่ผูกพร้อมเพย์ช้ากว่า ยี่สิบสอง มกราคมก็จะได้เงินรอบโอนซ้ำครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด ครับ ส่วนใครผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด ไม่ทันก่อน สาม วันโอนนะครับ สามวันทำการก่อนโอนก็ไปผูกพร้อมเพย์ที่หลังได้ ก็จะได้ โอนซ้ำรอบที่สอง ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด หากยังไม่ผูกอีกครับ ก็ยังสามารถผูกอีกได้หลังจากนั้น โดยผูกก่อนวันโอน สาม วันทำการ เขาก็จะโอนครั้งสุดท้าย ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด เขาเรียกว่ามีการโอนซ้ำถึง สาม ครั้ง ก็คงจะได้กันนะครับ ถ้าหากว่าใครตรวจผลแล้วได้รับสิทธิ์ผ่าน ก็ คงจะได้กัน อย่างแน่นอนเพราะรัฐบาลเปิดโอกาสให้ผูกพร้อมเพย์นาน ใครผูกไม่ทันก็ไม่ได้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ก็จะไปได้รอบโอนซ้ำนะครับ หากโอนซ้ำสามครั้งแล้วผู้ได้รับสิทธิ์ ยัง ไม่ได้รับการโอนเข้าบัญชีเพราะยังผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน รัฐบาลก็จะเลิกโอนนะครับ ถือว่าไม่ประสงค์รับสิทธิ์ อันนี้ก็รีบๆไปผูกพร้อมเพย์นะครับ ยินดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ